ก็เกิดเป็นประเด็นดราม่าขึ้นอีกครั้งในสังคมเกม FiveM เมื่อได้มีครีเอเตอร์ของทาง Second Life ได้ออกมาแฉว่ามีผู้คนจากใน FiveM ได้ขโมยผลงานของพวกเขาไปขายเอาตังค์แบบหน้าด้านๆ จนมันทำให้เหล่าครีเอเตอร์ที่เป็นเหมือนกันได้ออกมาแฉเพิ่มเติมอีกว่า พวกเขาเองนั้นก็โดนแบบเดียวกัน เรื่องราวมันจะมีที่มาที่ไปอย่างไร เราไปดูความดราม่าในครั้งนี้กันเลยดีกว่าครับ หากใครที่กำลังมองหาพื้นที่การเทรดสำหรับยุคนี้อยู่แล้วก็ OctaFX ก็เป็นหนึ่งในโบรกเกอร์ที่ปลอดภัย และน่าเชื่อถือที่สุดในช่วงเวลานี้ OctaFX เนี่ยยังได้รับรางวัล The Best Forex Broker in Asia ในปี 2021 อีกด้วย และยิ่งใครไม่เคยมีประสบการณ์และอยากศึกษาการเทรดแล้วก็ทาง OctaFX เองก็มีบัญชี demo ทดลองให้กับผู้ใช้งานได้จำลองการเทรดเริ่มต้น เพื่อสร้างความมั่นใจและสั่งสมประสบการณ์ก่อนจะเข้าสนามเทรดจริง และยังใช้งานง่าย สะดวกสบายจะเทรดที่ไหนก็ได้ ทั้งในคอมพิวเตอร์และมือถือสมาร์ทโฟน และตอนนี้ทาง OctaFX เองก็มีแคมเปญดีๆ ที่จะให้เงินฝากกลับไป 2 เท่าสำหรับผู้ที่สนใจกรอกโค้ด eSport 100 ทาง OctaFX เองก็จะให้โบนัส 100%สำหรับเงินฝาก นั่นก็คือถ้าหากเราฝากเงินกับทาง OctaFX 2,000 บาท เงินฝากที่เราจะได้รับนั้นก็จะกลายเป็น 4,000 บาทเลยทีเดียว เครื่องมือการลงทุนยุคใหม่ เทรดง่าย ใช้งานสะดวก แถมยังรับการรับรองจากทั่วเอเชียอย่าง OctaFX นั้น ถ้าใครสนใจสามารถดาวน์โหลดได้จากลิงก์ด้านล่างเลยนะครับ โดยเรื่องราวนี้มันก็เกิดขึ้นกับครีเอเตอร์ของ Second Life คนหนึ่งที่มีนามว่าคุณจีน ซึ่งเจ้าตัวได้ออกมาเผยแพร่ว่า มีผู้คนจาก FiveM ได้มาขโมยผลงานของเขาไปขายอีกแล้ว และเขานั้นก็ไม่รู้ว่าจะหยุดผู้คนเหล่านี้ยังไง เพราะจากเดือนที่แล้วเสื้อผ้าที่เขาเป็นคนสร้างขึ้นมา ก็เคยโดนขโมยไปขายในแบบเดียวกัน นอกจากนั้นแล้วคุณจีนก็ยังได้เข้าไปคุยกับทางคนที่ขโมยผลงานของเขา โดยคนที่ขโมยก็ได้บอกว่าขอโทษกับสิ่งที่ทำลงไป เพราะไม่รู้ว่าผลงานชิ้นนี้เป็นฝีมือของคนไทยทำ ซึ่งเมื่อได้ยินประโยคนี้ มันก็ทำให้คุณจีนตังหงิดใจไม่น้อย และก็คิดว่าถ้าตัวเองไม่ใช่คนไทยล่ะ ผู้คนเหล่านี้ก็คงลอยหน้าลอยตาไม่สนใจเลยสินะ ซึ่งคุณจินยังเผยเพิ่มเติมอีกว่าไม่ใช่เพียงแค่ตัวเขาเท่านั้นที่โดนขโมยผลงานที่ตัวเองลงมือลงแรงสร้างมา เพราะว่ามันก็มีครีเอเตอร์อีกมากมายที่โดนขโมยผลงานแบบนี้ไปขายแบบหน้าด้านๆ และแน่นอนว่าการโดนขโมยผลงานย่อมไม่ใช่สิ่งที่ยอมรับได้ คุณจีนจึงเผยว่าจะหาทนายมาจัดการเรื่องนี้ ฟังมาถึงตอนนี้แล้วหลายๆคนก็อาจจะไม่เข้าใจว่า FiveM กับ Second Life มันจะไปเชื่อมโยงกันได้ยังไง ซึ่งเราจะอธิบายดังนี้นะครับ เกม Second Life เป็นเกมจำลองการใช้ชีวิตในโลกเสมือน หรือที่เรารู้จักกันในชื่อของ Metaverse นั่นเองล่ะครับ ซึ่งในตัวเกมจะมีการจำลองการใช้ชีวิต รวมไปถึงการที่ให้ผู้เล่นสามารถแต่งตัวละครได้อย่างอิสระ และการแต่งตัวนี้เองก็เลยทำให้เกิดเป็นอาชีพครีเอเตอร์ของ Second Life ขึ้นมา โดยพวกเขาจะสร้างเสื้อผ้า เครื่องแต่งกายต่างๆออกมาเพื่อขายให้กับผู้คนที่สนใจ แต่นอกจากนั้นแล้ว พวกเสื้อผ้าที่สร้างใน Second Life เองนั้น ก็ยังสามารถ convert หรือว่าแปลงไฟล์เพื่อให้สามารถใช้ได้กับเกม The Sims 4 อีกด้วย และเมื่อแปลงเป็นไฟล์ mod ของ The Sims 4 ได้แล้ว ตัวไฟล์เองก็สามารถแปลงให้ใช้งานกับเกม GTA 5 ได้เช่นเดียวกัน และนั่นก็เลยทำให้ในปัจจุบันหลายๆเซิร์ฟของเกม FiveM มีการนำเสื้อผ้าแฟชั่นเข้ามาเป็นจำนวนมาก เพราะว่ามันสามารถนำไฟล์ The Sims มาใช้ได้นั่นเอง แต่สิ่งที่หลายๆคนที่เล่นนั้นอาจจะไม่เคยตั้งคำถามกับมันเลย ก็คือเรื่องของเสื้อผ้าที่พวกเขาใช้นั้น มันเป็นของโจรหรือเปล่า ซึ่งสิ่งที่ทำให้คุณจีนไม่พอใจไปมากกว่าเดิมเลยนั้น ก็คือการที่ผู้คนจาก FiveM มีการขายคอร์สสำหรับการขโมยผลงาน The Sims 4 และก็ Second Life มาแปลงเป็นไฟล์สำหรับเซิร์ฟเวอร์ FiveM อีกด้วย และเมื่อโพสต์ของคุณจีนได้เผยแพร่ออกไปยังสาธารณะ มันก็ได้มีครีเอเตอร์จากทั้ง The Sims 4 และก็ Second Life เข้ามาให้กำลังใจคุณจินกันเป็นจำนวนมาก แถมยังเล่าประสบการณ์ของตัวเองในการโดนขโมยผลงานไปใช้ในเกม FiveM อีกด้วย โดยเหล่าครีเอเตอร์ต่างชาติก็ได้บอกว่าผลงานของพวกเขามักจะโดนขโมย เพราะว่าการดำเนินคดีกับผู้คนเหล่านี้มันค่อนข้างจะยุ่งยาก แถมเมื่อพวกเขาลองไปขุดดูเหล่าคนที่ขโมยผลงานพวกเขานั้น ก็ยังพบว่าเป็นคนที่ยังอายุไม่ถึงบรรลุนิติภาวะ ซึ่งการที่โดนผู้คนเหล่านี้ขโมยผลงาน มันก็ทำให้เหล่าครีเอเตอร์รู้สึกท้อแท้ไม่น้อย แต่ถึงกระนั้นผู้คนมากมายก็ยังเข้ามาให้กำลังใจพวกเขากันเป็นจำนวนมาก และเรื่องนี้ก็ยังกลายเป็นที่พูดถึงมากกว่าเดิม เมื่อทางเพจ The Sim Up to Me Mod ได้เผยแพร่เรื่องราวของคุณจินลงในเพจของตัวเอง พร้อมกับแสดงความคิดเห็นว่าเป็นกำลังใจให้กับเหล่าครีเอเตอร์อยากเห็นครีเอเตอร์เหล่านี้ได้รับการขอโทษเป็นเงินสดมากๆ แน่นอนเมื่อหลายๆคนได้เห็นโพสต์ดังกล่าว ความคิดเห็นมากมายก็ถาโถมเข้ามาอย่างไม่หยุดสิ้น โดยจะเทไปทางเดียวกันเสียหมด นั่นก็คือพวกเขาสนับสนุนให้เจ้าของผลงานทำการฟ้องร้องผู้คนเหล่านี้เพื่อให้เป็นเคสตัวอย่าง แถมยังมีการตำหนิผู้คนที่กระทำผิดด้วยว่า พวกเขานั้นไร้จิตสำนึก พร้อมกับมีตรรกะป่วยๆ ที่ว่าพอผลงานเป็นของคนไทยก็จะรีบขอโทษให้เรื่องมาจบๆ แต่พอเป็นผลงานของคนต่างชาติก็กลับนิ่งเฉยเป็นทองไม่รู้ร้อน ซึ่งนอกจากนั้นแล้วในคอมเมนต์ก็ยังมีคนแสดงความเห็นอีกว่า ผู้คนเหล่านี้ก็น่าจะรู้แหละว่าตัวเองกำลังทำผิด แต่ว่าตลอดเวลาที่ผ่านมานั้น มันไม่มีใครออกมาเอาเรื่องพวกเขา แต่เมื่อมันมีประเด็นเกิดขึ้น พวกเขาก็เลยรีบจะขอโทษเพื่อให้เรื่องมันจบ โดยที่ไม่ได้สนใจว่าพวกเขานั้นได้สร้างความเสียหายกับครีเอเตอร์เป็นจำนวนเงินมหาศาลแค่ไหน อย่างไรก็ดี หลังจากที่เรื่องนี้มันได้กลายเป็นประเด็นที่หลายๆคนให้ความสนใจ ทางด้านของฝ่ายคนที่ตกเป็นประเด็นนั้น ก็ได้ออกมาชี้แจงว่าพวกเขานั้นได้ออกมาโพสต์ว่า จากดราม่าของคุณจีนได้มีการทักไปคุยกับทางต้นโพสต์แล้ว เพราะเขาเป็นแค่เจ้าของโพสต์ที่ปรากฏชื่อบนรูปเหล่านี้ แต่ไม่ได้เป็นเจ้าของแชทและร้านที่นำมาขายได้มีการทักไปพูดคุยถามถึงสิ่งที่ต้องการให้รับผิดชอบ รวมถึงขอโทษจากใจจริงๆ เพราะผิดที่มีการนำโมเดลมาดัดแปลงจริงๆ แต่โมเดลทั้งหมดที่นำมานั้นไม่ได้ใช้เป็นเชิงพาณิชย์ เป็นโมเดลที่เขานั้นทำเพื่อแจกฟรีทั้งหมด ซึ่งทางเจ้าของโพสต์ก็ย้ำกับครีเอเตอร์ไปแล้วว่า รู้และเข้าใจว่าผิดอยู่ดี และสิ่งที่เขาต้องการก็คือ อยากพูดคุยถึงสิ่งที่อาจจะเป็นไปได้ในการรับผิดชอบ หลังจากที่คนที่ตกเป็นประเด็นออกมาชี้แจงแบบนี้ ทางด้านของคุณจินเองก็ได้ออกมาอัปเดตเรื่องราวต่อว่า ตัวเองนั้นได้รับการขอโทษจากคนที่ตกเป็นประเด็นแล้ว โดยคนก่อเหตุก็ได้บอกว่าตัวเองชอบสินค้าของคุณจินมาก แต่หลังจากประเด็นนี้เกิดขึ้น ตัวเขาจะไม่ทำผิดแบบนี้อีกแล้ว ซึ่งทางคุณจินก็ได้บอกกับทางผู้ก่อเหตุว่า จะต้องชดใช้ค่าเสียหายกับคุณจิน เป็นจำนวนเงิน 10,000 บาท จากการขโมยสินค้าของเขาไปแจกฟรีๆ2ชิ้น แต่ทว่าทางผู้ก่อเหตุนั้นก็ได้มีการต่อรองว่า พวกเขาพร้อมจะชดใช้ให้ได้แค่ 5,000 บาทเท่านั้น แน่นอน เรื่องนี้ก็ยังไม่สิ้นสุดลงแต่อย่างใด เพราะว่ามันก็ยังอยู่ในขั้นตอนการเจรจาค่าเสียหายที่เกิดขึ้นกันอยู่ แต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นมันก็เหมือนกับการเปิดโปงด้านมืดของเกม FiveM ที่ว่าการทำให้เซิร์ฟเวอร์โดดเด่นโดยชุดเสื้อผ้าต่างๆนั้น บางทีสิ่งเหล่านี้อาจจะมาจากการที่เจ้าของหรือผู้พัฒนาเซิร์ฟขโมยสินค้าของครีเอเตอร์มาอีกทีก็เป็นได้ ซึ่งนั่นมันก็เลยทำให้ภาพลักษณ์ของ FiveM ดูแย่ลงกว่าเดิม หลังจากมีประเด็นฉาวๆต่างๆออกมาอย่างมากมายในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา และผู้คนก็ยังตีตราว่าเกม FiveM เป็นเซิร์ฟเวอร์เถื่อนของเกม GTA 5 ผู้คนในเกมก็ยังทำตัวเถื่อนตามไปด้วย แถมถ้ามองย้อนดูเรื่องราวของการขโมยผลงาน FiveM แล้ว มันก็ไม่ได้มีเพียงแค่เรื่องของเสื้อผ้าและก็แฟชั่นเท่านั้น เพราะมันก็ยังมีเรื่องของการดูดสคริปต์เซิร์ฟเวอร์ไปใช้เป็นของตัวเองด้วย และมันก็ทำให้เหล่าคนที่พัฒนาสคริปต์ได้ออกมาบ่นถึงเรื่องนี้กันหลายต่อหลายครั้งด้วยกัน แต่ถึงกระนั้นในปัจจุบันหลายๆเซิร์ฟเวอร์เองก็เริ่มจะมีการทำสคริปต์และก็เสื้อผ้าเป็นของตัวเอง รวมไปถึงยังมีการซื้อขายสินค้าสำหรับเซิร์ฟเวอร์ FiveM อย่างถูกต้อง แต่สิ่งที่เกิดขึ้นนี้มันก็ทำให้ภาพลักษณ์ที่เราได้กล่าวไปก่อนหน้านี้ดูแย่ลงอย่างเห็นได้ชัด และเราก็ต้องมาติดตามกันต่อไปว่า สุดท้ายแล้วเรื่องราวดราม่าของการขโมยผลงานในครั้งนี้จะจบลงอย่างไร คุณจินจะได้รับค่าชดเชยตามที่ต้องการหรือไม่ ก็มีเพียงแต่เวลาเท่านั้นที่เราจะให้คำตอบกับเรื่องนี้ได้ ซึ่งถ้าหากเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไร ก็สามารถแสดงความเห็นกันได้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะครับสำหรับ FiveM เนี่ยมันก็มีประเด็นฉาวๆประเด็นดราม่าและก็ประเด็น cringe เกิดขึ้นอยู่บ่อยครั้ง และทางเราก็ทำคลิปนำเสนอรวบรวมไว้แล้ว ถ้าเพื่อนๆอยากรู้ว่ามีอะไรบ้างแล้วก็สามารถกดรับชมกันได้ในคลิปที่กำลังขึ้นอยู่ตอนนี้เลยนะครับ